เราเรียกร้องผู้นำรัฐบาลมาโดยตลอดอยู่แล้วเราเรียกร้องพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดอยู่แล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่ากระทั่งพรรคร่วมรัฐบาลเองผมคิดว่าตอนนี้เขาก็พินิจพิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันณเวลานี้เนี่ยผมเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลเองเขาก็ต้องมองว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เขาจะต้องขยับเพื่อที่จะให้ประเทศไปต่อได้แม้ในช่วงก่อนหน้านะครับจะได้ช่วยด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมมองว่าไม่ว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับรวมไทยสร้างชาติบอกว่าโอเคจะต้องผลักดันเรื่องของนโยบายกฎหมายสำคัญก่อนนะโซลาร์เซลล์ค่าไฟนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับผมนะอย่างเช่นพรรคกล้าธรรมเองนะครับพอมีภาษีทรัมป์มาก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับกระทบกับเกษตรกรขนาดไหนซึ่งมันเป็นฐานเสียงที่เขาพยายามที่จะเข้าไปเจาะนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างพรรคเล็กๆนะครับพรรคชาติไทยพัฒนาหรือพรรคใดๆก็ตามพวกนี้
คุณท็อปนี่นอกจากมี speech ออกมาก็ยังไม่เห็นทำอะไรเลยนะคะ
แล้วผมก็ต้องถามย้อนกลับไปว่าคือถ้าเขาต้องการผลักดันจริงๆโดยเฉพาะอย่างเช่นที่เขาสัญญาไว้ว่าโอเคเขาจะมีเบี้ยให้กับคนชราหรือว่าทางด้านของผู้พิการให้สูงขึ้นกว่านี้เนี่ยที่เขาไปสัญญาเอาไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีที่แล้วเนี่ยถ้าเขาจะผลักดันเรื่องพวกนี้เนี่ยผมว่าศักยภาพเขาทำได้กระทั่งว่าคุณท็อปเองถ้าเขาจะ speech ได้ในระดับนั้นเขาจะ request เป็นผู้นำกระทรวงต่างประเทศในตอนณเวลานั้นมันก็อาจจะทำได้เพราะตอนช่วงนั้นมันก็มีการเรียกร้องด้วยซ้ำแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทุกคนต้องถอยจากความเห็นแก่ตัวออกมาก่อนทุกคนมีข้ออ้างตลอดเลยตอนที่จะโดดเข้าร่วมรัฐบาลในขณะเดียวกันทางด้านของพรรคแกนนำรัฐบาลเองก็มีข้ออ้างที่จะอยู่ในอำนาจต่อแต่ผลสุดท้ายทุกคนไม่ได้เห็นหัวประชาชนอยู่ในสมการวันนี้เนี่ยโดยสถานการณ์ของประเทศเนี่ยมันล่อแหลมมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราไม่สามารถเอาจิตสำนึกมาจากพรรคเพื่อไทยได้มันก็ต้องถามไถ่ลงไปแล้วว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับเขาจะมีการขับเคลื่อนอย่างไรให้ประเทศไปต่อได้เขาต้องมีคำตอบวันนี้ผมถามว่าพอมีภาษีทรัมป์ 19% เข้ามาพอมีปัญหาด้านความมั่นคงเข้ามานะครับในแต่ละพรรคการเมืองมีการ action อย่างไรบ้างเราเห็นกันอยู่คนที่ action มากที่สุดและสื่อสารมากที่สุดแล้วก็ดูเหมือนจะเข้าข้างประชาชนมากที่สุดกลับกลายเป็นเพียงกองทัพพรรคฝ่ายค้านก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่เท่าที่ศักยภาพจะมีแล้วพรรคผมมีเสียงเดียวอันนี้พูดกันตรงไปตรงมาแล้วก็เสียงดังที่สุดเท่าที่จะทำแล้วแต่ทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวพรรคแกนนำรัฐบาลแล้วก็รวมไปถึงทุกพรรคการเมืองที่ตอนนี้กำลังถืออำนาจอยู่ในมือคุณต้องไตร่ตรองเรื่องนี้ได้แล้วผมคิดว่าจริงๆเขาไตร่ตรองเรื่องนี้ได้แต่เรื่องของจังหวะจะโคนมันสำคัญวันนี้เรายังไม่รู้คำตัดสินศาลจะเป็นอย่างไรในกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเรายังไม่รู้คำตัดสินศาลจะเป็นอย่างไรในกรณีของคุณทักษิณแต่ผลสุดท้ายมันย้อนกลับมาสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วนะครับผมนั่นคือจิตสำนึกของความเป็นนักการเมืองอย่าให้ประชาชนหมดหวังกับความเป็นการเมืองคนถ้าเชื่อมั่นในกองทัพมากกว่าแล้วรู้สึกว่านักการเมืองเลวหมดอันนี้อยู่ยาก